ครับสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆนาระกะเบ็ดพอยทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีอัปเดตสกิลสามนะครับผมของ Hadi มาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันแบบรวบรัดนะครับผมว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ส่วนสกิล F นะครับก็จะเป็นการ ยืด อุปกรณ์ออกไปแบบนี้นะครับผม โดยที่พอเวลามันโดนศัตรูเนี่ย หรือว่าไปถึงเป้าหมายเนี่ย
Not the right time.
มันจะระเบิดด้วยนะครับผม จากเดิมที่สกิลหนึ่งเนี่ย เราจะจับศัตรูเข้า มานะครับ
Battle is the only solution.
แต่ว่าสกิล เอฟ สาม เนี่ย เราจะทำการเข้าไปหาศัตรูแทนนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ระเบิดด้วย ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งมันก็ไม่ได้ทำ damage แรงอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าข้อดีของมันเนี่ย ก็คือมันทำให้ ศัตรูกระเด็นได้นั่นเองครับ หรือแบบในขณะที่เรากำลัง โดนโจมตีอยู่นะครับ ยิงลงพื้นเพื่อขัดจังหวะได้อะไรประมาณนี้นั่นเองครับ สมมตินะเดี๋ยวผมลองให้ศัตรูโจมตี
My hand is not ready.
เนี่ยมันใช้ในการขัดจังหวะอะไรประมาณนั้นได้นั่นเองครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้ในการขึ้นที่สูงได้นะครับ อย่างเช่น ดึงขึ้นไปเลยแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราก็มีสลิงอยู่แล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นสกิลนี้เนี่ยส่วนตัวผมค่อนข้างรู้สึก
Failure is not fatal.
เฉยๆนะครับผมเมื่อเทียบกับ ตัว Mechanical Arm Blast นะครับผม ว่าสกิล F อันเนี้ย ไว้หนีได้ดีมากเลยนั่นเองครับผมผมก็ยังมองว่า Hadi นะครับ สกิล F เนี่ยยังไงก็ควรเป็นสกิล เอฟ สอง นะครับผม
Fear of failure is.
สำหรับ ulti ที่เพิ่มเข้ามานะครับผม ulti เนี่ยมันจะคล้ายๆกับโหมดที่หนึ่ง แทบทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าจะเพิ่มลูกเล่นในการวาร์ปเข้ามานะครับ ดูกันนะครับผม กด V บินขึ้นแล้วผมกด V อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวละครเรามันจะ save ไว้ประมาณว่าเหมือนเป็นจุดวาร์ปนะครับผมซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยถ้าหากว่าเรา หรือสมาชิกในตี้นะครับผมทำการกด E เนี่ย ตัวละครเราจะวาร์ปขึ้นไปข้างบนนะครับปุ๊บ แบบนี้เลย แล้วก็จะใช้สกิล F แบบอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งสกิล F ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นสกิล F อันที่สองอันนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนของเรานะครับผมสามารถที่จะใช้ได้ด้วยนะครับ
Call of the sky.
หมายถึงว่า สมมติผม save save เดอะคิวไว้นะ แล้วเพื่อนเรากำลังสู้อยู่ ในระยะ สี่สิบ เมตรเนี่ย เพื่อนเราคนอื่นสามารถที่จะวาร์ปหนีได้นั่นเองนะครับผม สมมุติว่าผมเป็นเพื่อนนะ ผมไม่ใช่ Hadi
Flight yet.
ผมกำลังสู้อยู่ปุ๊บ นี้ดีกว่าให้ศัตรูโจมตีผมด้วยนะ ชุบ ผมกดปุ๊บมันจะวาร์ปขึ้นไปเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าสกิลนี้นะครับผมเอามาเพื่อช่วยเหลือเพื่อนให้ออกจาก fight ได้นั่นเองนะครับ ตัวละครบางตัวที่หนียากๆนะครับผมอย่างเช่นไวเปอร์หนิง หลวงพ่อ ทาเคดะ อะไรประมาณนี้นะครับผมตัวละครที่หนียากๆเนี่ย ถ้าหากว่าเรามีสกิล ulti ของ Hadi ตัวนี้นะครับผม ไว้ช่วยเหลือเนี่ยอ่ะนึกภาพนะครับสมมติว่าผมเล่นหลวงพ่อเนี่ย สมมติผมเล่นเทนไฮ ผม ulti เสร็จปุ๊บผมจะตกเป็นเป้าทันทีใช่ไหมเนี่ย เราก็เลยเตรียมทางหนีที่ไล่ไว้ให้เทียนไฮก็คือวาง The Cube ไว้แล้วเราก็ warp ขึ้นไปเลย แบบนี้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าข้อเสียของสกิลนี้นะครับ มันจะใช้งานได้แค่ครั้งเดียวนั่นเองครับน่าเสียดาย โอเคผมวาง save ไว้นะแล้วผม warp ปุ๊บ มันจะหายไปเลยนะครับไม่อยู่แล้วนะครับ เท่ากับว่าการใช้สกิลเนี่ย คือมัน มันใช้ได้ทีเดียวอะ เนี่ยใช้ต่อไม่ได้แล้วด้วยต่อให้เราบินขึ้นมารอบสองเนี่ยก็ใช้ต่อไม่ได้แล้วนั่นเองน่าเสียดายครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าสกิลนี้ดีไหมนะครับก็ถ้าคุณผู้ชมเล่นกับเพื่อนที่สื่อสารกันนะครับบอกได้เลยว่าเป็นสกิลที่ดีนะครับเพราะว่ามันสามารถช่วยเราช่วยเพื่อนของเรานะครับผมหนีออกไปได้นะครับผมเพราะปกติเนี่ย Hadi ก็บินอยู่แล้วใช่ไหม Hadi บินอยู่นี้อยู่แล้วนะ เราก็อ่ะ วาง warp ไว้ให้เพื่อนให้เพื่อนหนีส่วนตัวเราเนี่ยก็บินหนี ง่ายอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมก็คือพากันหนีนั่นเอง โอเคทีนี้
Insufficient power.
ข้อดีของ ulti อันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ล้างออกไปก่อน ก็คือมันจะทำให้คนที่เล่น Hadi สายที่แบบ เน้นหนีเก่งๆนะครับผมก็คือเอามาเสริมการหนีได้ดีมากเลยนะครับลองนึกภาพนะครับผมอ่ะผม ulti ปุ๊บ ว่าโฉบฟัน โฉบฟันโฉบฟันไปเรื่อยจน ulti ผมจะหมดนะครับผมก็ save warp ไว้ กด V ปุ๊บแล้วผมก็ไปตี คือตีตีแบบจนกว่า ulti จะหมดอะ เราให้เห็นภาพเลย
Do not let them get away.
อ่ะ ulti จะหมดละเราก็ใช้อันนี้เพื่อหนี แล้วก็กด F หนีอีกรอบหนึ่งก็ได้ คือแบบหนีได้ไกลเลยอะเห็นไหมครับ <laughs> คือข้อดีของมันก็มีนะครับผมอย่างเช่นเราเล่น Hadi เนี่ยเราเอาไว้หนีเองก็ได้นะครับ เตะ warp ไปปุ๊บแล้วเราก็ลงไปสู้โจะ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 เวลา ulti จะหมดปุ๊บเราก็ warp แล้วก็ไปเลย บินต่อ เนี่ยก็คือมันช่วยในเรื่องของการออกจาก fight ได้นั่นเองนะครับผม ulti ตัวเนี้ย โอเคก็
Insufficient power.
ถ้าให้ผมสรุปเลยนะก็คือมันเป็น ulti ที่
You will discover wisdom.
ช่วยเพื่อนหนีเนี่ยหรือ
Combat both
ให้เราเนี่ยแหละหนีนั่นเองนะครับผม
keen mind and the brave.
ถ้าหากว่าเราใช้อย่างถูกจังหวะเนี่ยหมายถึงว่าเพื่อนเรากดใช้ warp แบบถูกจังหวะเนี่ยมันก็จะทำให้ สกิลนี้มีประโยชน์มากๆเลยนั่นเองครับ และในขณะเดียวกันถ้าหากว่าคนที่ไม่รู้เรื่องนะครับอย่างเช่นเฮ้ยเห็น Hadi วาง warp แล้วกด warp เล่นเลยเนี่ยมันก็จะเสียของเลยทันทีนั่นเองนะครับเพราะว่ามัน warp ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคซึ่งส่วนตัวเนี่ยถ้าถามผมนะผมยังชอบสกิล เอฟ สอง มากกว่านะครับผมเพราะว่าสกิล เอฟ สอง เนี่ย เวลาเราชาร์จโจมตีมันจะทำให้ศัตรูติดเผาไหม้นั่นเองครับ ซึ่งสถานะเผาไหม้เนี่ย มันจะ โจมตีทะลุไปหาเลือดเลยนะครับ อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะ อ่ะ ตอนนี้ ผมให้ศัตรูใส่เกราะทองเลยนะครับ ทีนี้ผมจะ ติปุ๊บ ชาร์จให้เต็ม ชุบ เห็นไหมครับผมว่า ศัตรูเลือดลดด้วยนะครับ เลือดลดแบบ เอช พี ลดเลยนั่นเอง และนอกจากนี้นะครับผมสถานะเผาไหม้เนี่ย มันจะลดผลการฮิวลงนะครับผมศัตรูใช้ผงฮิวเกราะผงฮิวเลือดเนี่ยมันจะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับฮิวสามร้อยก็จะเหลือแค่หนึ่งร้อยห้าสิบอะไรประมาณนั้นนะครับ โดยเฉพาะวงหลังๆเนี่ยสกิล อ่า เอฟ สอง นะครับผมมันจะเป็นสกิลที่ ทรงพลังมากๆเลยนะครับ เพราะลองนึกดูนะครับผมในวงหลังๆเนี่ยที่วงแคบมากๆแล้วทุกคนกำลังสู้กันนะครับ เรา burn ศัตรูไว้แบบเนี้ย มันจะทำให้ศัตรูมันฮิวไม่ขึ้นนั่นเองครับ ก็คือฮิวเบาลงนั่นเองครับ ผลก็คือมันจะทำให้ศัตรูตัวนี้มีโอกาสที่จะตายสูงมากนะครับผมบางคนเนี่ยโดน burn ตายเลยก็มีนะครับ อย่างเช่นศัตรูเลือดเหลือสักครึ่งหนึ่งเนี่ยแล้วเราไปปาดโป๊ะหนึ่งนะครับผมที่เหลือโดน burn เดี๋ยวก็ตายไปเองเลยนะครับ เป็นอะไรที่แจ่มมากๆเลย โอเคครับผมอ้าวพูดถึงสกิล เอฟ สาม วี สาม ทำไมเรามาอวยสกิล เอฟ สอง วี สอง กันเนี่ย <laughs> เอาว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับอัปเดตของ Hadi นะครับ อันนี้ผมมาให้ดูของเล่นใหม่อีกหน่อย ดาบคู่ครับผมคุณผู้ชมดาบคู่ ดาบคู่มี Jade ใหม่นะครับ นี่ครับผม Martial Art Octa Slash Blade นะครับผมหรือว่ามันคือการต่อท่านั่นเองครับ ปกติพอเวลาอ่ะเดี๋ยวผมออกให้ดูก่อนเมื่อผมกดชาร์จคลิกซ้าย คลิกขวาจะเป็นท่านี้ ชาร์จคลิกขวา คลิกขวาจะเป็นท่านี้ จำไว้นะครับไอ้ท่าที่มันต่อเมื่อกี้ไอ้ท่าที่มันเป็นท่าต่อ ตอน กดคลิกขวาเมื่อกี้นะครับ มันจะอัปเกรดขึ้นมาเดี๋ยวหา Jade แป๊บนึง โอเค หลังจากที่เราใส่ Jade นี้เข้ามานะครับผมพอเราเราชาร์จโจมตีแล้วเรากดคลิกขวาเนี่ย ถ้าต่อคลิกขวามันจะเปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งมันคือท่า Starburst Stream ดีๆนั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมจะใช้คลิกซ้ายก่อนก็ได้ แล้วต่อด้วยคลิกขวาหรือว่าจะใช้ชาร์จคลิกขวาก่อนก็ได้ แล้วคลิกขวานะครับผมมาเดี๋ยวผมลองให้ดูทั้งสองอันเลยชาร์จคลิกซ้าย แล้วกดคลิกขวาต่อนะครับ แม่งอย่างเท่เลย มาต่อไปชาร์จคลิกขวาแล้วต่อด้วยคลิกขวาครับ แล้วกดคลิกขวา โอ้โหอย่างเท่ ซึ่งไอ้ท่าเนี่ย มันสามารถใช้ต่อจาก Cavalry Boom ได้ด้วยนะครับ Cavalry Boom ก็คือถ้า ชาร์จคลิกซ้ายแล้ววิ่งฟันแบบนี้นะครับ อ่าถ้าเรากดคลิกขวาต่อนะครับผมชาร์จคลิกซ้ายแล้วกดคลิกขวา มันก็ต่อท่านี้เหมือนกันนะครับ แน่นอนนะครับว่า Universe Slash ก็ทำได้นะครับ Universe Slash ก็คือท่า ปาดาบนั่นเองครับ ปาดาบปุ๊บ แล้วกดคลิกขวาต่อ แต่มันไม่โดน <laughs> มันต้องใกล้นิดนึง คลิกขวาต่อ ไม่ค่อย work นะ เพราะว่ามันมันห่างอ่ะ มันไม่เหมือนกับ วิ่งชาร์จคลิกซ้ายอ่ะ พอดีเป๊ะเลย โอ้โห แฟน Sword Art Online ถูกใจสิ่งนี้เลยนะครับผม ก็ไอ้ท่า ท่าต่อเมื่อกี้นะครับผม มันดูเท่ มันดูอลังก็จริงนะ แต่ว่าคุณผู้ชมต้องกะจังหวะในการใช้ให้ดีนะครับ เพราะว่าปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะเป็นการโจมตีแบบน้ำเงินนั่นเองนะครับผม คลิกขวาเนี่ยมันเป็นการโจมตีน้ำเงินก่อนนะครับ ซึ่ง เรื่องของเรื่องก็คือเราอาจจะโดนแพรี่อาวุธล่วงได้นั่นเองนะครับ ก็ถ้าจะใช้ท่าต่อคลิกขวานะครับ ผมก็ ให้หน่วงๆนิดนึง ถ้าศัตรูเขารอแพรี่ก็อย่ากดออกไปแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้า ศัตรูเขาโจมตีเราอยู่เนี่ยเราก็ ใส่ไปเลย โอเคครับผมก็แถมเรื่องดาบคู่ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็มาแบบรวดเร็วอธิบายกันแบบ ไปเร็วนิดนึงนะครับผมก็ ยังไงผมก็ยังแนะนำ Hadi สกิล
My mission is to bring back the mask.
เอฟ สอง ulti สองอยู่ดีนะครับผม เพราะว่า คืออันใหม่มันก็ดีนะ มันช่วยเพื่อนหนีได้ แต่ว่าถ้าเราเล่นคนเดียวเนี่ยเราใช้อันนี้ก็ได้นะครับผม เพราะว่าอย่างที่บอกว่าสถานะ burn เนี่ยมันเป็นอะไรที่ ดีมากๆเลยนะครับผม คือเวลาศัตรูหนีไปฮิวหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะฮิวไม่ได้นึกภาพออกไหมแล้วก็เวลาวงหลังๆเนี่ยเวลาโดน burn เนี่ยก็คือฮิวแบบลำบากยิ่งกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ต่อให้มีคน มีคุรุมิ มีจื้อผิงมาฮิวนะครับ มันก็จะติดสถานะ ที่แบบฮิวไม่ไม่ค่อยแรงอยู่ดีนั่นเองนะครับ เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆผมก็คงจะเล่นสกิลเนี่ยเหมือนเดิมแหละ <laughs> เดี๋ยวผมคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ